สี่ครับ
เอ้ยเบาเบาเบาได้เบา
ภาพแปลกๆอ่ะ
เออแปลกไปเยอะเลย
โอเค
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Kachasbrothers ครับผม
ครับผม
และวันนี้นะฮะก็คือช่วงอ่าคชาช่วงอะไรช่างมันเถอะจริงๆวันนี้เรามีเกมมาเล่นกันครับ
เออ ใช่
เกมอะไรครับ
ครับ
ก็คือเกมนี้ครับ
มาริโอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เกมอะไรดีล่ะ
เกมนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะ
โซนิก
โอ้ย
ไม่ใช่เลยบอมเบอร์แมน
อ่าแย่งกู
ยังครับผม
เกมนี้นะครับกฎกติกามันก็คือเดี๋ยวจะมีทีมงานของเรานะครับถามคำศัพท์มาให้เราเป็นคำศัพท์ในยุค สองพันยี่สิบ อ่ะเป็น
คือเล่าความเป็นมาก่อนเด็กยุคสมัยนี้คือเรา
เขามีเขามีคำศัพท์ใหม่
เออเออ
เฮียยุคไหน
ใช่สับแปลก
ๆอะไรนะ
เฮียยุคเก้าสิบอ่าก็เก้าสิบเหมือนกันหมดเก้าสิบเหมือนกันหมดเท่ากันก็ทำให้รู้ว่าเนี่ยตอนนี้เด็กยุคมันไปไกลหมดแล้ว
ๆเก้าศูนย์ครับเก้าห้าเก้าห้า
ใช่
แต่จะได้รู้กันว่ายุคเนี่ยเราต้องอัปเดตศัพท์กันหน่อย
อ่า
ศัพท์ในแต่ละยุคในแต่ละวัยของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีคำศัพท์
ครับ
เออ
แปลกๆอย่างจ้าบว่า
จับ
เออ
ครับเจ๋ง
อุ้ย
เก๋
เจ๋ง
ทรงผมนายโคตรจ้าบเลย
เจ๋ง
เออ
อุ้ยโคตรเฟี้ยวเลย
เด๋อเด๋อเด๋อ
เออ โคตรเด๋อ
เด๋ออย่างเด๋ออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคำคำอะไรแปลกๆเงี้ยมาครับ
เออ มีคำหนึ่งคำที่ผมฟังทีไรก็ไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหนคำว่าซุยเนี่ย
ซุย
โอ้ขี้ซุยว่ะ
แบบชอบซุยเออแบบขี้ซุยอ่ะ
ซุยโอ้อย่างซุย
โอ้ขี้ซุยว่ะ
แบบอยากรู้ว่าใครมันเป็นคนพูดเสี่ยวอีกเสี่ยววะใช่เสี่ยวยัดเราปะ
เออ ใช่
ใช่เสียเสียใช่
หรือว่าเจนลงมาแล้ว
เจนเราเจนเราใช่แต่ในยุคเนี้ยมันจะมีศัพท์แปลกๆแบบ
เสี่ยวอ่ะ อ่า แปลกมาก
เอาจริงๆผมไม่ทันละ
ครับ
ทีมงานเนี่ยเขาได้เตรียมหาคำศัพท์มาหมดแล้วครับ
อ่
ของ
ที่คิดว่า
า
เด็กสองพันยี่สิบ
น่าจะเป็นเป็นศัพท์ในยุค สองพันยี่สิบ ที่เขาใช้กัน
ใช่
ก็คือกฎกติกาคือทีมงานหาคำศัพท์มาถ้าเรารู้เนี่ยเราจะต้องตอบให้ได้โดยการแย่งกันตอบครับโดยการ
แย่งกันเขย่า
เขย่าไอ้เจ้านี่เราจะวางไว้แย่งกันอีกแล้ว
แย่งกันอีกแล้ว
มึงต้องแก้
ใครที่
อ๋อ
มึงต้องแก้
อ๋อ
ใครที่รู้ความหมายของมันนะครับก็จะต้องเอื้อมมือมาจับไอ้เจ้า
อ่า
shaker นี้แล้วเขย่าเขย่าเขย่าเพื่อจะมีสิทธิ์ตอบครับ
ครับ
ส่วนใครที่ได้คะแนนน้อยสุดนะเนาะก็ต้องมีบทลงโทษเหมือนกัน
ครับตามสไตล์นะตามสไตล์เรา
ก็คือถ้าคุณได้คะแนนน้อยสุดแสดงว่าคุณยังมีความเป็นแบบวัยรุ่นในยุคนี้ไม่พอคุณจะต้องซึมซับมัน
ครับ ไม่พอ
อ่ายังกิ๊บเก๋ไม่พอ
ซึมซับจากคำศัพท์อย่างเดียวเนี่ย
มึงแพ้กันเลยคำถาม
ซึมซับจากคำศัพท์อย่างเดียวไม่ได้ฮะเพราะว่าวัยรุ่นในยุคเนี่ยก็จะมีการแบบถ่ายรูปใช่ไหมโซฟงเซลฟี่ในแต่ละยุคจะไม่เหมือนกันในยุคนี้เขาก็จะมีเขาเรียกว่ามีฟิลเตอร์มีอะไรที่แบบคุณไม่ต้องแต่งหน้าหน้าคุณจะแบบ
อ่า อ่า ครับ
bright อยู่แล้วอ่ะ
ใช่
คุณจะต้องถ่ายรูปตัวเองนะครับลงโซเชียล
โซเชียลมีเดีย
ของคุณแอปพลิเคชันพวกแอปแต่งรูปอะไรจะมาเต็มหมดเลยนะในรูปนั้นนะ
อ่า
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่าก็คือเอาง่ายๆคือให้คนอื่นแต่งให้แหละ
มันก็จะคือแบบ ใช
อ่ามันก็จะลง
อืม เรามีหน้าที่ลงอย่างเดียว
มันก็จะลงในทั้งเพจของ Kacha Brothers แล้วก็ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเอง
ในโซเชียลมีเดียส่วนตัว
โอ้แล้ว
ครับ
นะครับ
เพื่อนนี่เพื่อนกูนี่ลืมเลยนะ
เพื่อนรอเลย
ครับเพื่อนผมรอบูลลี่อยู่เต็มเลย
โอเค
แล้ววิธีการ shaker เนี่ยง่ายๆเลยหยิบขึ้นมา
วางกลางนะคะ
อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัว
เอาจริงเลย
คำศัพท์มีทั้งหมด ยี่สิบ คำนะคะ
โอ้ย
ยี่สิบคำ
แล้วคือวิธีการอธิบายคือใครอธิบายใกล้เคียงเหรอสมมติสมมติว่าไม่ไม่ตรงเลยก็ไม่ได้นะ
ใช่ อ่ะ
ไม่ได้ต้อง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 
อ่าถูกต้องต้องมีใกล้เคียงแล้วก็ถูกถูก wording มันอะจ๋าจะ
จับหูมา
จับหูจับหู
ผูก่อนค่ะ คำแรกนะคะ
เราไม่ต้องนับหนึ่งสองสามใช่ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อโอเค
คำแรกค่ะ
คือ ไม่ต้องรอไม่ต้องนับเดี๋ยวเขาพูดจบ
อ๋อโอเคโอเค
พร้อมนะจ๊ะ
มึงเชียร์อะไร
เอามือ
เฮ้ยเร็ว
จะพูดนะจ๊ะ คำแรก คำว่าบ้งค่ะ
บ้งคือแบบโหมันพังว่ะมันมันเจ๊งว่ะมันแบบ มันบ้งอ่ะ
อ่ะมันบ้ง
มึง อ่ะมึงหันมามองเนี่ยเนี่ยสองบ้งเนี่ย <laughs> เจ๊งไปแล้วหนึ่งคำถามแรก
ถูกต้องค่ะ
เย
ไอ
้
แปลว่าแบบมันพังมันไม่รอดมันบ้งวันนี้โบบ้ง
เอ้ยแต่ อ๋อ
อ๋อมันบงมาก
มาก
เอ้ยแต่ผมเข้าใจผิดคิดว่าคิดว่า
ผมบ้ง ทุกอย่างบ้ง
คิดว่าบ้งอันนั้นอะ
ไม่ใช่น้ำน้ำวันวันบง
บ้งค้อนอะ บนบ้ง
บงบงเท่งบงบงเท่งบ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 ง
<laughs> มงมงเท่งมงเท่งฮิ
คำที่สองนะคะ คำว่าไอ้เต้า
อุ้ยเย้
อุ้ยอุ้ย
ย
อ่า ไอ้เต้าจะไปเรียกเขาจะเป็นศัพท์ที่เอาไปเรียกแบบพวกคนน่ารักน่ารักไอ้เต้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถูกต้องค่ะ
อย่างเคนน่ารักกันดูไอ้เต้าเหี้ย
อ้าวน่ารักจังเลย
ไอ้เต้าควาย
อะไร
นะคะคำว่าตุบค่ะ
โอ้ย
เอ้ย
คืออะไร
เอ้ย
ไม่รู้ ก็พวกมึงเล่นพวกจากพวกมึง ตุ๊บหล่นตุ๊บ
อะไรล่ะ
แบบของหล่นตุ๊บ
เสียวๆเลยแบบหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
วางเลยพอกูเลยหล่นตุ๊บเนี่ย
กูเดาเหมือนกัน
อ่ะเฮียค่ะ
โคตรตุ๊บเหรอคงจะแบบเหมือนเฟลเหมือนผิดหวังอะไรอย่างงี้ป่ะมันตุ๊บอ่ะ
ยังค่ะยังไม่ถูก keyword เขา
ผิดหมดที่
สถานการณ์นะคะจำลองสถานการณ์อารมณ์แบบว่าเราเป็นการเชียร์นางงามเชียร์นางงามเชียร์ใครสักคนอยู่แล้วเขาไม่ผ่านเข้ารอบมันคือตกรอบอ่ะมันคือแบบการตกการตกรอบ
ไม่ใช่ อ๋อ
อ้าวของเคนแล้วของเคนมะม่วงตกนี่ก็ไม่เกี่ยวอ่ะ
คาดหวังแล้วมันตุ๊บลงมา ไม่ค่ะมันต้องมีการคาดหวังก่อน
ไม่ ของมึงมันเป็นเสียง
คำที่สี่นะคะคำว่าจกตาค่ะ
จกตาเนี่ยคือ
จกตาแปลว่าหลอก
อ่าถูก
ไม่เกี่ยว
จกตาจกตาแปลว่าหลอก
ต้องหลอกหลอกหลอกคำต่อไปนะคะเป็นคำเป็นตัวหนังสือตัวอักษรละกันพอผ่านสอเสือจุดค่ะ
โห โง่เป็นแถบเลยทีนี้ พัสดุพัสดุ
พัสดุ มั่วอะไรกูผิดนะ
เขาจะเป็นการเขียนทิ้งท้ายกันอะไรอย่างนี้เฉย
จริงเหรอเขาเขียนทิ้งท้ายใช่ไหม
พี่สา
พี่สาชื่อใครไหนเนี่ย
ใกล้เคียงแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ เอาอยู่กันยุ่งยุ่งยังยังคิดไม่ออก
อะไรอ่ะ
พอสอ
พี่สาวเหรอไม่รู้มั่ว
เฮียถูกต้องค่ะ
ฮะ ถูกได้ไง
ก็พี่สาวไง
พี่สาวย่อมาจากคำว่าพี่สาวอารมณ์แบบเขาก็จะเขียนแบบ
แล้วพี่สากูมาจากไหน
เออ
วันนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะพศ แบบจากพี่
อ๋
อ๋อ
สาวสู่น้องสาว
อ
เคนเคนได้กี่คะแนนเนี่ย
มั่วถูก
หนึ่งไม่ยังไม่ได้นี่
ฉันยังไม่ได้สักคะแนนเลย
เฮียยังไม่ได้เลยเฮียได้สองค่ะ
ฮะ
ศูนย์สองสอง
โอ้ยเหี้ยเอามา
คำคำนี้นะคะความหมายมันจะลึกซึ้งมาก
อือหือ
นี่ก็เพิ่งค้นพบมันเหมือนกัน
เอ้ยเฮ้ยหลังที่บอก โอ้ยอยากได้แต้มเหมือนเราอะ
ความหมายลึกซึ้งมากต้องตีความหมายให้ดีปลาเต่าเต้ยหนึ่งค่ะ
อะไรเนี่ย
พ่อมึงชอบกินไหมเนี่ย นี่พ่อมึงชอบกินไหมเนี่ยปลาดัดเต้ย
เออเป็นอาหารที่พ่อชอบกินที่ลึกซึ้งพอยัง
ปลาเต่าเต้ย
แบบสุดยอดไปเลย
ไม่ ไม่ใช่เฮีย
ใกล้แล้วค่ะ
แบบ
มึงมึงผิดแล้วมึงวางมึงวางมึงวาง
เยี่ยม อร่อยมากเหรอ
มันต้องยังไงวะถึงว่าปลาอุ้ยพี่ปลาเต่าเต้ยมากเลยอ่ะ
เท่มากเนี่ยเหรอ
เอามาเอาเฉลยเลย
เฉลยนะคะแพงมาก
อ๋
ปลาเต่า
อ๋อ
อ๋อปลาเต่าเต้ยมันแพงแล้ว
อ
อืม
แซลมอนปลาพวกปลาแซลมอน
ทำไมอ่ะ
มันเป็นศัพท์ของสาวประเภทสองอะไรเงี้ยเขา
ปลาอะไรที่มัน
อ๋อ
ไปพูดในวงกันว่าปลาเต่าเต้ยมากแต่งหน้าแบบดูปลาเต่าเต้ยแบบแพงแพงสุด
โอ้โห แต่งหน้าเหมือนปลาเต่าเต้ยมากเลยอะ
อีดอกหน้ากูซีดขนาดนั้นเลยเหรอ
แพง
โอ้แต่งหน้าเหมือนปลาเต่าเต้ยมากเลย
แพงมาก
โอ้โห
โอเคไม่มีใครได้สักคะแนนนะฮะสำหรับข้อปลาเต่าเต้ยครับเออไม่เคยได้ยินไม่เคย
นี่คำนี้ยากว่ะ
ไม่เคยไม่เคยได้ยินเลยด้วยคำนี้
ได้ยิน
คำนี้น่าจะได้ยินกันบ่อยอยู่ค่ะ คำว่า
คิก
แกงค่ะ
เฮ้ยเจ้าเจ้า
โอ้คำง่ายๆยังไม่ได้กูไม่สู้แล้วเมื่อกี้
เฮียค่ะ
เหมือนโดนแบบต้มยำทำแกงโดนแกล้งแล้วอ่ะมันคือแบบอย่างนั้นอ่ะ
อ่าเฮียถูกค่ะ
โอ้ยเอ้ย
ถูกแกล้งค่ะถูกแกล้งคำที่แปดนะคะคำว่าป้ายยาค่ะ
เจ้า
มันตรงตัวเลยนะป้ายยามันคือแบบประมาณว่าแบบมันชักชวนให้แบบเพื่อนมึงซื้ออันนี้สิเอ้ยอันนี้ดี
อ่า
เล้าหรือเล้าหรือ
คิวคิว คิวไอไอสคับเจอร์ตัวใหม่ดิจิ
ป้ายยาป้ายยา
อ่
มอนแม่งมาสวย
อ่
า
มาก
า
อีดอก
เอาไหมจัดเปล่า
จัดแล้วจัดไป
ต้องมีแล้วต้องมีแล้ว
มึงโดนป้ายยา
แล้วแก
เนี่ยมันคือ feel เนี่ย
โอ้โห
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะเป๊ะเลยคำต่อไปนะคะคำว่าชอดค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
มีลังเล
ชอตพูดเยอะพูดไม่หยุดพูดไปเรื่อย
อ่าถูกต้อง
เอ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ
เออจริงจริงเออจริงคิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่รอมันตอบผิดเมื่อกี้
ชอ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 
อ่าคำที่สิบนะคะมาครึ่งทางแล้ว
เออ
วาย
ว้าว
คำว่าสู่ขิดค่ะ
คืออะไรวะ
สู่สกติ ไม่ใช่เนี่ยไม่แบบ finale finale
ไม่อ่าฟินาอ่า
เฮ้ยมันสองแล้วนะเฮ้ย
เนี่ยกูไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย
finale
คำที่สิบเอ็ดค่ะเบียวค่ะ
จูนิเบียว
yes
มันรู้มันรู้คำนี้กูไม่เห็นรู้นะ
ไม่รู้เรื่องเลย
จูนิเบียวจูนิเบียวแปลว่าอะไรวะ
เบียวค่ะ
เลียวมาก
ไม่ใช่
ผิดค่ะ
มันคือศัพท์ญี่ปุ่นปะ
ใช่ศัพท์ญี่ปุ่น
อย่าเอ้ยเบียวเบียว
จุนี่เบียวนี่
อย่าเบียว อย่าเบียวอย่าเบียวดิเบียว
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเอาต่อก่อนเดี๋ยวกูจะเหลือกู ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เบียว
เอาดีๆ
ไม่รู้ไม่รู้ยอมยอมยอม
เอาไม่รู้
ถ้าณตอนนี้นะเป็นเชิงลบๆหน่อยเขาก็จะบอกว่าเป็นคนที่คิดไม่ได้ความคิดตรรกะมึงห่วยมากเบียวมาก
อ๋อมึงจูนีเบียว มึงเบียวมาก
เออตรรกะแบบไม่ได้
โอ้มึงเบียวมากเลยตะเกีย
แต่ถ้าจริงๆแล้วมันมาจากคำว่าจูนิเบียวเขาก็จะพูดกันว่ามันเป็นโลกของเด็กมสองก็คือ
อ่า
กับ
เป็นโลกของเด็กที่โตแล้วอ่ะแต่ยังมีจินตนาการไปไม่
จูเนียร์
อ๋
ถึง
อ๋อจูเนียร์
ไม่ไปถึงอายุเขาอะ
อจูนีเบียว
คำว่านกค่ะ
โอ้โหนกแม่งแบบ
เวลาไปเราไปจีบใครเงี้ยแล้วจีบไม่ติด
อ๋อ
อ่า
เออเป็นนกอะไรอย่างงี้
อ่าคำที่สิบสามนะคะ
กูติดแล้ว
ว่าสั้นค่ะ
ภาษาอีสานนะ
ว่าไปพูดไป
อ่าได
อะไรอย่างนั้นว่าไป เออ้
ถูกต้อง
เฮ้ยมันมาว่ะ
สี่สามสาม
เฮ้ย
อ่าสี่สามสามจ้ะที่สิบสี่นะคะคำว่าจึ้งค่ะ
อะไรวะเนี่ย
คำว่าอะไรไม่รู้ขอคำก่อน
จึงจึงมัน
ในภาพกูคือชนเลย
มันเขียนมันมันมันเขียนอะไรจนทำไม
เออ
แล้วเด้งอย่างเงี้ย ทึ่ง
ยังไม่ใช่ค่ะ
มันแบบประทับใจมากมันแบบว้าวมาก
แม่งไม่ใช่ค่ะวันนี้จึ้งนะ
เท่แล้วกันเฟี้ยว
ยังไม่ใช่
โอเค
ผิดมันละ
เฟี้ยวเงาะ
เฉลยเลย
จึ้ง
เดี๋ยววะ
มาใช้ได้คำว่าเลิศ
อ๋อ
มึงจึ้งหมูนี่ชุดจึ้งมาก
อ๋อ
อ๋อ
จึง
จะเริ่มยากขึ้นแล้ว
โอ้โหนี่ไม่ยากอีกเหรอ
พูดได้ไหมพี่จี้
พูดทำไมพี่
อันนี้คือคำเหรอ
พูดได้ไหมพี่จี้
อันนี้คือประโยคแล้วนะ
เหมือนอารมณ์แบบว่าประโยคนี้จะใช้แทนคำว่าอะไร
พูดได้ไหมพี่พี่ เล่นคำพี่
ประมาณว่าแบบขอฉันพูดได้ไหมเรื่องนี้ต้องพูดอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่ะคล้ายๆคล้ายๆคล้าย
แบบว่าเรื่องนี้พูดได้ไหมอะไรเงี้ยเหรอ
ๆเหมือนประโยคเขากันข้างหน้าเลย
เอามึงเอามาปั่นกันนะ
เออมั่วหมดแล้วคุณเนี่ย
แปลว่าขอเล่าได้ไหม
อ๋อ
ง่ายๆเลยอารมณ์แบบใครเออฉันขอเล่านัดละกันฉันขอเล่าได้ไหมพูดได้ไหมพี่จี้ก็เหมือนเป็นคำแบบเกินๆหน่อยฉันขอเล่า
ฉันขอเล่าได้ไหม พูดได้ไหมพี่จี้
พี่จี้มันเป็นใครวะ
นะ
ใครคือพี่จี้วะ
อยากเห็นหน้าพี่จี้จังเลย
มาจากเป็นกระเทยสองคนแอนกับพี่จี้อะไรสักอย่าง
อ๋อพี่
เขาก็จะแบบ
อ๋อ
จี้
คำต่อไปนะคะคำว่าเกลค่ะ
คุยอะ
เกล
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 อย่างเกลอย่างเกลมันอย่างเกลเลยวันนี้อมก่อนไหม
เกล
วันนี้อย่างเฟลเลย
โอ้โหไม่ใช่ค่ะ
แม่ง
วันนี้อย่างปังเลย
ไม่ใช่เมื่อวานแบบพังมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
กินกล่องแก้ว
ไม่
แก้ว
โอเคยอมไม่รู้อะ
ง่ายๆค่ะกลับค่ะเกลกลับแล้ว
เอากูแก้วนะ
อ่ะกูเกลแล้วนะ
โอเคกูมั่วกูไม่รู้ยังไม่ได้ยินมากูมั่ว
เฮ้ยกูแก้วนะ
กลับแล้วไปแล้วนะครับคำว่ากลิ่นสบู่นกแก้วค่ะ
โอ้ย
อันนี้คำเปรียบเปยเปรียบเปยไม่ใช่ความหมายเป็นเปรียบเปยกลิ่นสบู่นกแก้วจะเปรียบเปยกับอะไร
อันนี้ค่ะ สบู่นกแก้วมัน
เหมือนแบบเอ่อมันต้องเป็น feel เหมือนแบบรู้มาตั้งนานได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
ยากว่ะ
เออเป็นคำคำพูด
เอาไปเปรียบเปรยเกี่ยวกับแบบกลิ่นของแบบเวลากระเทยเนี่ยเวลาเจอผู้ชายแบบ
อืม
หล่อมากแล้วแบบกลิ่นเนี่ยหอมมากแบบฟีโรโมนอะไรเงี้ยชัดมาก
อืม อืม อันนี้คือคำตอบแล้ว
ใช่แบบแบบกลิ่นแบบโดนมากเลยแบบกลิ่นหอมมาก
ใกล้เคียงมาก
อ๋อกูอีกแล้ว
ที่แกอธิบายอ่ะใช่เลยแต่ต้องมีคำแบบ
คำ keyword ของมัน
เออเออมันต้องมี
อีดอกมึงรีบตอบเลยนะ
คือแบบว่าแซ่บมากอย่างเงี้ยเหรอแบบ
ยังไง
แซ่บมากไม่ใช่ค่ะสมมติพี่แกเดินผ่านเขาก็จะแบบเฮ้ยกินสบู่นกแก้วอะ
แบบ
ชายแท้
คือดี อ๋อ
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 แบบชายแท้ๆแน่ๆคำต่อไปนะคะคำว่าขนมจีนค่ะ
ใช่เพราะผู้ชายใช้สบู่ ฮะ น้ำยาเหรอฮะ
ขนมจีนค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้เป็นคำคำที่เขาใช้แทนในวงกันอะว่าอุ๊ยขนมจีนอยากขนมจีน
จีน
เกี้ย เอากูกะ
อย่าขี้เหนียวว่ามันเหนียวติดมือไง
เป็นขี้เหนียว
อย่าขี้โม้เหรอ
ไม่ใจ
ไม่รู้อ่ะมั่ว
เสี่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ขนม
เฉลยเลย
เฉลยคืออินค่ะใช้แทนอินเกินเหตุอะไรอย่าง
อ๋อ
แล้วเกี่ยวอะไร
เงี้ย
ทำไมต้องทำไมต้องขนมจีนวะ
ขนมจีน
เหมือนกับว่า
เออ
เออ
เห็นเขาบอกว่ามันมาจากของเพลงขนมจีนมันมีท่อนหรืออะไรสักอย่างที่
อ๋
อ๋
เกี่ยวกับอินแบบอย่า
อ
อ
อินเกินอะไรอย่างงี้คนเขาก็เลยมาแทนคำนั้นคำว่าน้องโบค่ะ
อะไรอ่ะ
น้องโบ คือไปทำหน้ามาเหรอหรืออย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่รู้
กูตอบมั่วๆแล้วกันโบราณ
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยมั่วโบราณโอ้จะโบราณ
เอาจะโบราณ
คนสุดท้ายนะคะ
ฮะ
อุ้ย
โอ้
โอ้ final อีกแล้ว
คำว่าวาตานาเบ้ไอโกะค่ะ
เฮ้ยคำศัพท์ใหม่
เฮียค่ะ
โอ้ญี่ปุ่น
วาตานาเบ้ไอโกะ
วาตานาเบ้ไอโกะ
มันมาจากเพลงของมิลลี่ป่ะอังพูริเย่วาตานาเบ้ไอโกะ
เฮ้ยได้แล้ว แล้วโอ้ถือนาน
แบบสวยมากเลิศมากอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
คำตอบคือมันปังมากครับ
ไม่ใช่
อ้าว
อ้าว
มันแปลมันใช้ในประโยคนะฮะ
เออมันใช้ในประโยคอะไร
วันนี้มึงยอมแล้วไหม
เออยอมแล้วยอมผมยอมแล้ว
เอายอมแล้วเหรอ
เฮ้ย ยอมกูก็แพ้ดิ
ก็ใช่ดิ
กูก็ต้องพูดต่อไง
มันแปลว่าเหนื่อยตายยิ่งกว่าตายแบบวาตานาเบ้ไอโกะไปแล้ว
อะไรเงี้ย
แบบเหนื่อยมากๆเหนื่อย
ยอนบียอนมากๆแบบทุกอย่างไปแล้วอ่ะ
หนักกว่าคำว่าเหนื่อย
เออ
หนักกว่าคำว่าเหนื่อยแต่ต้องมาเป็นวาตานาเบ้ไอโกะ
เออ
ใช่
เออ
ยาวมากเลยเย็ดเค
เออเหนื่อย เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
แบบสรุปนะคะคิวกับเฮียเท่ากันค่ะ
มา
สี่สี่ค่ะ Kent เป็นผู้ที่จะต้องทำภารกิจนะคะสามคะแนน
อีกแล้ว
คงต้องวาตานาเบะไอโกะหน่อยนะ
วันนี้กูบ้งมากเลยว่ะ
และผู้ที่โดนลงโทษวันนี้นะฮะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาสามารถครองสถิติ
ครับ
สองปีซ้อนสองเกมซ้อนนะฮะ แหม top form มากจริงๆครับเขาก็นั้นคือนนทวุฒินะฮะหรือน้อง Kent นั่นเอง บงแล้วบงแล้ว Kent
ครับ
นะฮะและนี่คือบทสรุปของเกมในวันนี้นะครับฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งนะฮะ See First เพื่อจะมาดูช่องเราเวลาเราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมเราจะทิ้งท้ายด้วยการอ่า เขาเรียกว่า ทำให้ Kent เนี่ยเป็นวัยรุ่นในยุค สองพันยี่สิบ
อ่าใช่
แบบ
แต่งรูปแบบสองพันยี่สิบเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ
ใช่ ใช่โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
โอเคครับ
Kachasbrothers ครับแล้วก็ อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันก็อย่าลืมติดตามนะจ๊ะวันนี้เดี๋ยวไปดูบทลงโทษกันเจอกันครั้งหน้าครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มือมาด้วยมือมาด้วยเออ
อันนี้คือการถ่ายรูปนะครับของเด็กยุค สองพันยี่สิบ
ครับ
นะครับเราจะไปกันเลย
ไปเลยครับ
อ่าไหนกดฟิลเตอร์มาสิอันนี้เหรอ
เนี่ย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 โอ้โหนี่ก็เต็มแล้วเอาเต็มกว่านี้ก็ไม่ใช่มึงนะ Kent
ยิ้มน่ารัก
และนี่ก็ต้องลงโซเชียลได้ใช่ไหม
ใช่
ยิ้มน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
อื ม
ต้องกดถ่ายด้วยนะรู้ยัง
อ้าวกดให้หน่อยดิ
ปังปุริเย่สามสองหนึ่ง อีดอกสวยมากมึง
อีดอ ก
และไอจีกูด้วย
ปังมาก
โอ้มึงปางเต่าเต้ยมากเลย
อืม
ยิ้มยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน
เอาลวกเลยนะสุกๆนะ
ยิ้มหวานหวาน สองรูปมึงเชื่อกูกูว่าอยู่ปัง
อีดอก
อันนี้เขาใช้กันใช่ไหมเนี่ย
ใช้ใช้